ผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก สามสาม สามสาม รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก แปดสี่ แปดสี่ รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก สาม แปดสี่ สาม แปดสี่ นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย VIP ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้ในเด้อจ้า ซับสไครบ์กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง และมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า
ไปบอกแกอยู่นี่